วิธีทำ sound เครื่องเสียงนะคะ ของ Ninetails สาขาลาดพร้าวซอย 4 นะตรงข้ามยูเนียนมอลล์ค่ะ เราจะใช้เครื่อง Soundcraft Ui 12 นะคะ ซึ่งเราจะต้องต่อ Wi-Fi แล้วก็เข้าเว็บเนาะ อันนี้น่าทำเป็นกันหลายคนแล้ว แต่ว่าอันนี้สำหรับคลิปนี้สำหรับคนที่ทำไม่เป็นนะคะ ก็ก่อนอื่นเลยเราจะต้องต่อ Wi-Fi ตามนี้นะ last finger นะคะ แล้วก็รหัสของ last finger คือ 51114 นี่นะ แล้วก็หลังจากนั้นก็พิมพ์เว็บไซต์โดยไม่ต้องมีคำว่า www นะคะ พิมพ์ 192.168.1.19 นะคะ เข้าไปเลยนะ เมื่อเราพิมพ์เว็บไซต์เสร็จปุ๊บนะคะ ก็จะเข้ามาเป็นหน้านี้นะ ทีนี้เนี่ย ไม่ว่าเราจะใช้โทรศัพท์หรือแท็บเล็ต ก็แนะนำให้เลือกของแท็บเล็ตไว้ก่อน อันใหญ่ไว้ก่อน เพราะว่าจะมีรายละเอียดเยอะกว่า เรื่องของโทรศัพท์ก็ได้แต่มันจะใช้วิธีทำคนละแบบนะที่นี้นะคะ เข้ามาไม่ว่าจะใช้โทรศัพท์หรือใช้แท็บเล็ตก็ให้เรากดเข้ามาตรงแท็บเล็ตก่อนนะ กดเข้าไป ก็เข้ามาปุ๊บจะเจอหน้านี้นะคะ หน้าแรกเลยนะ ก่อนอื่นเลยเราไปเช็ค preset ของตัวเองก่อนนะ อันนี้สำหรับคนที่เคยให้ติ๊กทำให้แล้วมี preset ไว้แล้วนะคะ ก็จะอยู่ตรงนี้นะ อยู่ใน default นะคะ แล้วก็หาชื่อวงของตัวเองมาตรงนี้ หาปุ๊บ double click นะคะ อ่ะสมมุติว่าติ๊กจะเปลี่ยน อ่ะ double click อย่างเงี้ย double click อย่างนี้นะคะ แล้วเราชื่อเราก็จะเปลี่ยนนะคะ เสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะทำอะไรได้บ้าง ก่อนอื่นเลยไปเช็ค gain นะคะ เห็นสีส้มๆนี้ใช่ไหม mix and gain ถ้ากดอีกหนึ่งครั้งเนี่ยมันจะกลายเป็นสีแดงนะคะ สีแดงอันนี้คือ gain ของเรานะคะ แล้วส่วนใหญ่เราก็จะใช้ลายไมค์เป็นลาย5กับลาย6นะคะ ส่วนเครื่องดนตรีก็กลองจะเป็นลาย3นะ ส่วนใหญ่นะคะ แต่ว่าใครอยากเปลี่ยนก็เปลี่ยนได้นะคะ แต่ลายส่วนใหญ่ที่ติ๊กเซตไว้ให้จะเป็นอย่างนี้ ไม่เปลี่ยนดีกว่าที่ติ๊กเซตไว้ให้แล้ว แล้วก็เสร็จปุ๊บก็มีกีตาร์กีตาร์เนี่ยจะเป็นลาย4นะคะ อันนี้วงติ๊กจะเป็นเบส แต่ว่าอันนี้เป็นของ preset ส่วนตัวติ๊กที่เป็นโฟล์กเดี่ยวนะคะ ก็เลยจะมีเปิดไว้แค่ไมค์กับคีย์บอร์ดนะ แค่นี้พออาจจะได้เห็นภาพโฟล์กเดี่ยวของติ๊กคือไมค์กับคีย์บอร์ดนะคะ เช็ค gain ไมค์ติ๊กอยู่เท่านี้คีย์บอร์ดติ๊กอยู่เท่านี้นะคะ ทีนี้นะคะให้เราไปดูที่มอนิเตอร์ก่อนนะมอนิเตอร์ก็คือ aux send นะคะ สีเหลืองนะมันจะกลายเป็นสีเหลือง aux 1เนี่ย aux 1จะอยู่หน้าเวทีนะคะ คือมอนิเตอร์ของเรา เราก็ปล่อยมอนิเตอร์ก่อนเลยนะคะ unmute ตรงนี้นะ อย่างนี้นะ โอเค อ่ะ อันนี้ติ๊ก mute ไว้นะคะ unmute แล้วก็ปรับดังเบานะคะ unmute นะ เอาอะไรไหนบ้างก็ unmute ออก เอ้ยไม่ใช่ post unmute Unmute นะ ไอปุ่มโพสนี่ไม่ต้องไปยุ่งกับเขานะคะ ก็อันนี้คร่าวๆก็พอให้ใช้งานได้ aux 2จะอยู่ตรงบันไดชั้น2นะคะ เปิดไว้ไม่ต้องเยอะนะคะเบาๆนิดนึง ไม่ต้องเยอะนะคะ ต่อไป aux 3 aux 3สำหรับคนที่ใช้ ear monitor ค่ะ แล้วก็ aux 4ด้วยนะคะ ซึ่งเดี๋ยวถ้าใครใช้ ear monitor ครั้งแรกที่มาติ๊กจะเซตให้ก่อนนะคะ ก็คือดังเบาอยากได้อะไรดังแค่ไหนก็เอาเลยนะคะของ ear monitor โอเค monitor PA มีแค่นี้ แล้วก็หน้าแรกหน้าแรกคือ PA 2ตัวชั้นล่าง ที่ลูกค้าจะได้ยิน อันนี้เราต้อง unmute ก่อนนะคะ เพื่อให้ลูกค้าได้ยินเรานะคะ โอเคสรุปมี 3 จุดลำโพงมี 3 จุด ลำโพงจุดที่ 1 คือมอนิเตอร์ aux 1นะคะ aux 2คือตรงบันไดนะคะ ชั้น 2 aux 3สำหรับคนใช้ ear เท่านั้นนะคะ แล้วก็หน้าแรกเนี่ย คือ PA ชั้นล่างสำหรับลูกค้าได้ยินเรานะคะ ต่อไปถ้าเราจะ EQ นะ เข้า Edit ตรงนี้นะคะ อันนี้คือลายไมค์ติ๊กนะคะ EQ ติ๊กแบบเป็นอย่างนี้ เพราะว่า ติ๊กไม่ชอบแหลมเยอะ แล้วลำโพงร้านเราจะมี แหลมเยอะนิดนึงตรงมอนิเตอร์นะคะ เพราะนั้น ลองระวังด้วยแหลมก็คือสีเหลืองนะ แหลมคือสีเหลืองนะคะ แล้วก็ส่วนสีม่วงเป็น mid high นะคะ แล้วก็ สีแดงเป็น mid low เขียวเป็น low นะคะ ดูดนิ่งๆ นะ ตามสีเลยนะคะ จากซ้ายไปขวานะคะ low to high นะ high อยู่ข้างขวา สีเหลืองนี้ขวานะคะ ทีนี้สีน้ำเงินคือการ cut low นะคะ cut low ไม่ให้มันอุ่งๆออกมานะคะ ก็ cut ไว้ประมาณนี้เนาะที่ติ๊กทำโอเค อ่ะ ก็มีแค่นี้ตรงนี้ DYN เนี่ยไม่ต้องยุ่ง เพราะว่ามันจะเป็นพวก ratio รายละเอียดต่างๆนะคะ ก็ยังไม่ต้องไปยุ่งมันเยอะ ถ้าใครทำเป็นก็ทำก่อนเลยอันนี้คร่าวๆก่อน เรายุ่งแค่ตรงนี้ก่อนนะคะ แล้วก็อยากปล่อยเอฟเฟกอะไรปล่อยเลย unmute effect นั้นนะคะ แล้วก็ดันขึ้นนะคะ อยากปล่อย reverb ก็ดัน unmute reverb unmute reverb แล้วก็ดันขึ้น เรียบร้อยนะคะ อยากปล่อยอะไรบอกเลยนะ วิธีทำเหมือนกันทุกลายนะคะ แต่ว่า setup จะไม่เหมือนกันแบบว่าย่านต่างๆ อะไรจะไม่เหมือนกัน แล้วก็ตรง DYN ที่ติ๊กเข้าไปดูเมื่อกี้นะคะ โอ้ย DYN นี้นะ ของทุกวงติ๊กจะเซตไว้ให้แล้วในครั้งแรกที่มาเล่นนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องยุ่งกับมันเลยเนาะหน้านี้ โอเค ประมาณนี้นะคะ ทีนี้ถ้าเราเล่น รู้สึกโอเคแล้วนะคะ เราอยากจะ save ใช่ไหม เราก็กดตรงดอกจัน โชว์นะคะ กด preset ของตัวเองนะคะ แล้วก็กด save save ทับไปเลยนะคะ โอเคนะคะ โอเค save ทับไปเลยนะ อันนี้ก็คือเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่เรา ตั้งไว้เมื่อกี้นะ ข้อควรระวังคือ gain ต้องเช็ค gain ก่อนเลยนะ อย่าให้ gain มันสูงสูงเกินไปนะคะ ก็ประมาณนี้ก็ได้ ประมาณนี้ก็ได้ แต่อย่าแบบ อย่าสูงปิ่มขึ้นมาอย่างเงี้ย มันจะลั่นมากเลยนะคะ room ร้านเรามันมีรูอยู่ตรงเวทีเนาะ มันจะทำให้ ลั่นมากๆ แล้วก็ ระวังพวกนี้อย่าเกิน 0.0 เยอะนะคะ เนี่ยเห็นไหม 0.0 เดซิเบลเห็นไหม แล้วมันจะมีขีดให้ดูตรงเนี้ย 0.0 เดซิเบล ถ้าเรา double click ทุกอย่างจะ double click ก็ได้ให้มัน กลับมา 0.0 เห็นปะพอเรา double click ทุกอย่างจะมาที่ 0.0 เห็นไหม อันนี้คือมาตรฐานนะคะ แต่ถ้าเราเกินขึ้นมาเยอะๆ เกินมาเยอะๆ เนี่ย มันก็ อาจจะหอนได้ เกินได้แต่ว่าลองเช็คด้วยว่ามันเยอะไปไหมอะไรไหมนะคะ โอเค แล้วก็มอนิเตอร์ก็เหมือนกันนะคะ มอนิเตอร์ก็ วิธีเดียวกัน ให้มันเป็น 00 หรือต่ำกว่า อันนี้คือ โอ้ย ขอโทษ เมื่อกี้มอนิเตอร์เนาะ อันนี้มอนิเตอร์ มอนิเตอร์ aux 1ถ้าเป็น 00 หรือต่ำกว่านะคะ เนี่ยติ๊กจะต่ำกว่าขีด 00 หมดเลยนะ เห็นไหม00 อยู่ตรงนี้ใช่ไหม เอาให้มันต่ำกว่าหน่อย หรือว่าเอาตรง 00 พอดีก็โอเคนะคะ ส่วน aux 2เนี่ย เราเอาต่ำๆไว้ก่อนเลยนะคะ ให้มันต่ำกว่า 00 เนาะ 00 นี่คือจุดที่เราจะดูว่ามันดังไปไหมอะไรไปไหมเนาะ ส่วน aux 3ในหูเราเราก็ฟังเองว่าเราอยากได้อะไรเท่าไหร่ นะคะ อ่ะ โอเค แค่นี้ จริงๆแล้วเนี่ย มันไม่ค่อยยากแต่เราต้องทำบ่อยๆถึงจะจำได้ ก็ ลายตัวเอง ก็จำไว้เลยนะคะ แล้วก็เพลงเนี่ย เพลงจะเป็น LR ตรงนี้ line in L line in R ตรงนี้นะคะ ถ้าเราจะปิดเพลงก่อนจะเล่นก็คือ mute เลย กด mute ได้เลย แต่ตอนนี้มีลูกค้าอยู่ติ๊กไม่ mute นะคะ ก็คือถ้าเรากำลังจะเล่นละ mute พอเราเล่นเสร็จทำไง มาเปิดเพลงโดยการ unmute ตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ ไปก่อนที่จะดึงสายอะไรออก เราต้อง mute ทุกๆอย่าง mute หน้าแรกก่อน mute หน้าแรกคือ mute PA ให้หมดเนี่ย อย่าปล่อยให้มันเป็นแบบนี้ไม่ได้นะคะ ปล่อยmute ก่อนให้เรียบร้อย mute PA mute monitor นะคะ mute monitor ให้เรียบร้อยนะคะ อย่าปล่อยให้มันขาวๆนะคะ mute aux 2ให้เรียบร้อย mute ทุกสิ่งทุกอย่างเสร็จแล้ว เปิดเพลงด้วยนะคะ แค่นี้ก็คือจะเล่น folk ได้สบายๆละ ถ้าเกิดว่าเป็น full band ก็ วงไหนมีกลองจะ ต้องปรับละเอียดนิดนึงนะคะ กลองแนะนำว่าถ้าวงไหนมีกลองเนี่ย เราต้อง cut low เยอะๆหน่อย cut low หน่อยเยอะๆหน่อย นะคะ แล้วถ้ากลองอยากได้เบสก็ดึงสีเขียวขึ้นเอาแต่ว่าอยากให้ cut low ไว้ก่อน ไม่งั้นมันจะอุ่งอุ่งตีกับไม้นะคะสำหรับ room ร้านเรานะ ประมาณนี้ถ้าเกิดว่าตรงไหนไม่เข้าใจลองย้อนดูนะคะ ขอโทษที่มือสั่นนิดนึงนะ อันนี้อัดที่ร้านเพราะว่า ไม่สามารถอัดที่ร้านได้ ถ้าไม่อัดที่ร้านเนี่ยจะเข้า ถ้าไม่อัดที่ร้านจะเข้าหน้านี้ไม่ได้นะคะ เพราะว่าที่บ้านติ๊กจะไม่มีเครื่อง Soundcraft เนาะ อันนี้ก็คือมาอัดที่ร้านก็จะมีเสียงเพลงด้วย ขอบคุณค่ะ